ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคนพับกับ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Mommy Teenews นะคะมีข่าวดีๆมาฝากเช่นเคยวันนี้นะคะมีฝากอะไรวันนี้มีข่าวอะไรมาฝากพี่น้องชาวไทยบ้างนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงคนละครึ่งเฟสสองกันบ้างค่ะใครบ้างยกมือขึ้นค่ะใครที่ได้ใช้สิทธิ์นี้แล้วลงทะเบียนทันนะคะอาจจะได้ใช้เงิน สามพันห้าร้อย บาทฟรีๆไปเลยนะคะแต่ก็มีหลายๆคนนะคะที่ข้องใจว่าเออแล้วมันจะใช้ได้วันไหนล่ะไอ้ที่สมัครได้นะคะเดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ จากข่าวที่ Mommy Tee News นะคะได้ไปค้นตามเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้นะคะมีรายงานว่าดังนี้ค่ะจากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม หกสาม นะคะที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานได้ไฟเขียวขยายโครงการคนละครึ่งเฟสสองโดยเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ไปในวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ซึ่งตอนนั้นก็โหเป็นวันที่แบบว่า ซึ่งวันนั้นนะคะถือเป็นวันที่อินเทอร์เน็ตจะล่มนะของเมืองไทยนะคะเพราะว่าคนใช้กันเยอะมาก สามารถลงครบสินห้าล้านสินได้ภายในสองชั่วโมงนะคะคือสุดยอดมากๆเลยนะคะ โดย จะเริ่มใช้ได้นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมหกสี่ที่จะถึงนี้นะคะโดยการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองเต็มทั้งห้าล้านสิทธิ์ภายในเวลาอันรวดเร็วมากเลยนะคะ ล่าสุดค่ะโครงการคนละครึ่งเฟสสองได้ทยอยส่งข้อความยืนยันให้กับผู้ลงทะเบียนโดยมีทั้งผู้ที่ได้ข้อความระบุว่าได้รับสิทธิ์สิทธิ์เต็มและลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะก็คือจะได้ข้อความสามแบบนี้แล้วแต่ใครนะคะใครที่ได้เมสเซจว่าได้รับสิทธิ์แล้วโอ้โหก็คงดีใจกันนะคะแต่ใครที่บอกว่าโอ๊ยสิทธิ์เต็มหรือลงทะเบียนไม่สำเร็จก็คงจะแบบเสียใจไปตามๆกันนะเนาะ อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับข้อความลงทะเบียนไม่ผ่านนั้นกระทรวงการคลังยืนยันว่ายังไม่เสียสิทธินะและมีโอกาสลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งใหม่ได้ค่ะ สำหรับผู้ที่ได้รับข้อความว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จนั้น อาจเพราะระหว่างการลงทะเบียนมีการพิมพ์ข้อมูลไม่ตรงกับที่มีอยู่ในระบบ เช่น การพิมพ์ชื่อนามสกุลผิด กรอกตัวเลขบัตรประชาชนหรือรหัสหลังบัตรไม่ถูกต้อง รวมถึงอาจใส่วันเดือนปีเกิดไม่ตรงกับข้อมูลที่ระบุไว้ในบัตรประชาชนนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ หากใครที่รับข้อความว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้อง สามารถรอมาลงทะเบียนใหม่ในรอบถัดไป ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้กำหนดนะคะว่าจะเปิดเมื่อไหร่หรือจำนวนแค่ไหน เพราะต้องรอพิจารณารายละเอียดก่อน ส่วนของคนที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้รับสิทธิ์แล้วจะต้องดาวน์โหลด พร้อมติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อเป๋าตังนะคะ และยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ตามโครงการ และสามารถเริ่มต้นใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสิบสี่ นี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ปัญหาการลงทะเบียนใหม่ นางสาวกุลยาระบุว่าไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ จากการลงทะเบียนเฟสหนึ่งที่ สิบ ล้านคนก็มีผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง รวมกับที่ใช้สิทธิ์ไม่ทันกว่า สองจุดสี่ ล้านคนเลย ซึ่งคลังก็นำมาเปิดลงทะเบียนในรอบเก็บตกให้ทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ตัดสิทธิ์แต่อย่างใด แต่เฟสสองอาจมีการสื่อสารไม่ชัดเจนว่าให้มาลงทะเบียนใหม่ ซึ่งผู้เสียสิทธิ์อาจเข้าใจว่าให้แก้ไขข้อมูลได้นะคะ ทางด้าน Facebook ของกรุงไทยแคร์ระบุว่าผู้ที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสองทั้งหมด ห้า ล้านคน กรุณารอ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลลงทะเบียนภายในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสาม จากนั้นสามารถยืนยันตัวตนได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หรือตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยสีเทากว่า สามพันสามร้อย ตู้ทั่วประเทศ โดยเริ่มใช้สิทธิ์คนละครึ่งย้ำนะย้ำอีกครั้งนะคะ วันที่ หนึ่ง มกราคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ นี้ค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ